เราคือใคร จากการที่ครูริชชี่ได้ศึกษาคำ พุทธวจนะ จากการได้ฟังได้อ่าน ได้สั่งสมสุตตะความรู้ทั้งหลายเนี่ย จะมาขอสรุป เป็นข้อความ ย่อๆสั้นๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ตื่นรู้ว่าจริงๆแล้วเราคือใคร เพราะว่าถ้า ถ้าเราสมัยก่อนถ้าเราไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะเนี่ยก็จะไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้เลย เรื่องพวกนี้จะอยู่ในคำพูดจริงๆของ พระพุทธเจ้าเท่านั้นก็คือคำพุทธวจนะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้ที่มาที่ไป รู้ที่มาของเราและรู้ว่าที่จะไปของเราเนี่ยคืออะไร ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ศึกษาคำพุทธวจนะเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้ จะมีแต่การสอนให้ทำบุญทำทาน ถวายสังฆทานใส่บาตร สมาธิภาวนาแล้วยังไงต่อ รู้แค่นี้ไม่มีใครเปิดเผยถึงความลับของ ระบบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ซึ่งคำพุทธวจนะเนี่ยได้เปิดเผย คุณชีขอในตอนนี้ขอพูดสั้นๆก่อนว่าเราคือใคร ก็คือเราเนี่ย เราเนี่ยเปรียบเทียบก่อนว่าเราเนี่ยเหมือนกับคนที่ ข้ามฝั่งน้ำจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้เนี่ย เราก็ข้ามกลับไปไม่ได้อีกต่อไป เราจะต้องอยู่ในฝั่งเนี้ย ตลอดตลอดไปเลย ถ้าเราไม่รู้วิธีข้ามกลับไปฝั่งนู้น พูดย่อๆก่อนนะ แล้วพุทธะเกิดขึ้นก็เพื่อ มาบอกวิธีการให้เราข้ามกลับไปฝั่งนู้นได้ นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ใน